ครับ ผมลุง Tian Palao ครับ วันนี้ลุงจะมาทำฟักตุ๋นมะนาว นี่ใส่ไก่ แล้วฟักอยู่ไหนอะ เดี๋ยวลุงจะให้เองดูครับ อย่างแรกก็ใส่นี่ลงไปเลย สามเกลอฮะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกให้เข้ากัน ใส่ลงไป น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปตุ๋นสิ <laughs> รออะไรอะ นี่ไงฟักของเรา ลุงจะอธิบายให้พวกเองฟังอย่างนะฮะ ฟักกับแฟงน่ะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่มันไม่เหมือนฮะ แฟงมันจะลูกสีเขียวๆ ฟักมันจะลูกสีขาวๆ อันนี้ลูกเล็กนะฮะ ถ้าลูกใหญ่ๆจริงลูกใหญ่มากเลยนะ นี่ฟัก อะไรอะ ปอกเปลือกสิ โคมก็ให้ลูกเบ้อเร่อเลย เสร็จแล้วตุ๋นไก่ไปสักประมาณสัก 20 นาทีก็ใส่รสดีนี่ครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป 2 ช้อน ใส่ไปก่อนฮะ เดี๋ยว ใส่เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้ ใส่ทั้งน้ำเลย นี่ได้น้ำหอม ไก่ได้ที่แล้วนี่ใส่มะนาวดองนี่ใส่ลงไป ว้าบใส่ลงไปแล้วก็น้ำมะนาวดองนิดหน่อยอะ ไอ้น้ำมะนาวดองนี่มันมีออกเค็มๆหน่อย เราก็ลุงเลยปรุงแบบอ่อนๆ บางคนก็เอาไอ้เจ้ามะนาวดองอะ ผ่าออกไปก็จะมีรสเปรี้ยวออกมานิดๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม แต่สำหรับลุง ลุงไม่ผ่า ลุงก็จะตุ๋นแบบนี้เลย นี่ฮะ ใส่มะนาวดองเสร็จแล้วก็นี่ใส่พระเอกของเรานี่ฟักลงไปตุ๋น ตุ๋นด้วยไฟกลางนะฮะ ไฟกลางไม่ต้องไฟแรงมาก นี่ใส่ลงไป อันนี้เป็นฟัก ไม่ใช่แฟงนะ ฟักไอ้ลูกใหญ่ๆอะ มันก็เลย เนื้อมันจะแข็งอะ ตุ๋นลงไปเรื่อยๆนะ นี่ใส่ลงไปเนี่ย เรียบร้อย นี่ใส่ฟักลงไปแล้ว หม้อเล็กไปเปล่าวะ แต่เนื่องจากเราตุ๋นไฟกลางฮะ ทุกทีลุงจะใช้เตาถ่าน แต่ว่าช่วงนี้ลุงออกหน้างานก็เลยใช้เตาไฟฟ้า ก็เลย control ไฟได้ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นได้ที่แล้วก็นี่ตักเสิร์ฟสิเฮ้ย ตักเสิร์ฟ เรียบร้อยนี่ ผักขึ้นฉ่ายอะเทโครมมาตั้งโอโครมลงไป นี่พริกไทยนิดหน่อย ในพวกเองสังเกตดูได้นี่ ฟัก มันจะไม่เละเหมือนกับแฟงนะฮะนี่ไอ้ฟักลูกใหญ่ ตุ๋นมะนาวดองนี่มะนาวดองว้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ผมลุง Tian Palao นะฮะ